จ้า พาเข้าครัวเด้อพี่น้อง มื้อนี้จะพาทำกล้วยบวชชีพี่น้องเอ้ย อุปกรณ์ของเฮา ส่วนผสมของเฮา กะทิกล่องหนึ่ง เพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่หลายเนาะพี่น้อง น้ำตาล แล้วก็มีเกลือหน่อยหนึ่ง น้ำกินของเฮานี่แหละพี่น้อง แม่นุ สูตรของแม่นุเด้อ สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง แม่นุสิเอาน้ำไปต้ม แล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่ง น้ำต้มเลยพี่น้อง ตอนหม้อเดือด เฮาก็สิใส่กะทิ ใส่น้ำตาล อันนี้สิเสริมน้ำตาลโตนด น้ำตาลสดพี่น้อง น้ำตาลปี๊บ ใส่จักหน่อย เพื่อว่าให้มันเข้มข้น แล้วก็สุดท้าย คือน้ำตาลมันละลายแล้ว เฮาก็สิใส่กล้วยไปเลย สูตรของแม่นุประมาณนี้พี่น้อง บางคนก็สิ บางสูตรเขาเจ้าสิเอากล้วยไปแช่กับปูนขาว แต่แม่นุบ่เฮ็ด วันนี้กินแบบง่ายๆ เดี๋ยวปาดไว้ก่อน น้ำตาลปี๊บ ทำไม อยากกินเหรอ อยากกินก็เอามา 10 บาท
อิหยัง
แกงจืด
โอ้
ใส่ไปหมดเลยน้ำตาลของผู้ใด แต่น้ำตาลบ่พอ
บ่พอจังที่จังใส่น้ำตาลปี๊บเลย ฮะ
มันสิบ่หวาน
โอ้
เอาของเจ้าเอาออกมาหน่อยๆ โอ้ย สิย่างมาทางนี้แล้วก็ได้ สั่งคน ใส่กะทิเข้าไปเลยพี่น้อง ทุกอย่างเดือด ทุกอย่างละลาย ใส่กล้วยเลย สูตรกินง่าย สูตรกินง่ายๆ ไม่ใช้เวลาเยอะ หวาน หวาน หวานได้ที่ หวานได้ที่ กล้วย เฮาก็เอาลงไปเลยพี่น้อง เรียบร้อย ให้มันเดือด เดือดแป๊บหนึ่งก็ยกลงแล้ว โอ้ย อ่อนอีหลี เดี๋ยวน้ำเตานี่
บ่มาเข้าพุ่น
โอ้ย เขาว่าเขาสิผัดหมูว่าซั่น ตับไก่ก็ซื้อมามื้อวานก็บ่ทันได้กินเด้
เนี่ย ผัดหมูหยัง ต้มไก่
ตับไก่ซื้อมาเมื่อก่อนเนี่ย
ต้มไก่หยังวะ
ไป คนบ่ใส่เสื้อก็ย่างผ่านไปผ่านมา รอแป๊บเดียวพี่น้อง รอให้หม้อเดือด หม้อเดือดแล้วก็กินได้เลย กล้วยบวชชี ฉันชอบกล้วยไข่ เพราะมันไม่มีกระดูก ต้มไก่จังได้ เมื่อวานก็ต้มอยู่ เปลี่ยนเวลากิน ผัดกะเพรามื้อแลงกับผัดหมู พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง กล้วยบวชชี พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า เดี๋ยวสิกินกล้วยบวชชี ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า